แฟนๆ ชื่นชมน้องพายุพูดถึงครอบครัวตลอด รู้เลยว่าแม่ชมสอนลูกดีมาก น่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวัน แม้ตอนนี้จะโตเป็นหนุ่ม3 ขวบแล้วก็ตาม สำหรับคู่แฝดซุปตาร์น้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายสุดหล่อของคุณแม่ชมพู่อารยา และคุณพ่อน็อตวิศรุต เรียกได้ว่าฮอตฮิตตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกกันเลยทีเดียว ทำให้ไม่ว่าจะตามหม่ามี้ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก และให้ความรักความสนใจกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดก็มีเรื่องราวน่ารักน่ารักชวนยิ้ม เมื่อหม่ามี้ชมพาน้องแฝดไปเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ งานนี้พี่สายฟ้าน้องพายุแฮปปี้ลันลาสุดๆ กับการได้ใกล้ชิดธรรมชาติ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำแฟนๆ อดประทับใจไม่ได้คือ ความน่ารักของน้องพายุ ที่มีการพูดถึงยายหนิง และป้ายา อยากให้ท่านทั้งสองมาเที่ยวกับยุด้วยกัน ทำให้ได้เห็นถึงอีกหนึ่งความอ่อนโยนของน้องพายุ มีจิตใจคิดถึงคนอื่นเสมอ